สวัสดีครับ พบกับ ดับเบิลยู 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 จองพระ ดอทคอม เว็บไซต์ซึ่งการันตีราคาจองเว็บไซต์นี้ไม่มีบวกครับสำหรับคลิปคลิปนี้ครับทำเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราต้องบอกเวลาไปนิดนึงเผื่อคนมาดูคลิปย้อนหลังมาหนึ่งปีแล้วก็จะ inbox มาถามเราว่าเอ่อเหรียญยังมีอยู่ไหมครับ ก็คือของเราเนี่ยรับจองในช่วงเวลาจองครับหมดแล้วหมดเลยเราไม่ได้จองเผื่อนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ครับเราลงไปที่สายใต้ครับเป็นเหรียญที่กำลังมาแรงนะครับเหรียญหลวงปู่แผ้วผลปัญญารุ่นมหาอุดครับสำนักปฏิบัติธรรมบ้านสายหลวงอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญที่สวยแล้วก็มาแรงนะครับในระดับที่เปิดตัวถือว่าแรงในสายใต้เลยนะครับคราวนี้ครับเหรียญรุ่นนี้จะมีตั้งแต่จองเป็นลายเนื้อลายรายการกับเหรียญรุ่นเนื้อนะครับรุ่นเนื้อก็คือเขาจะห่อซีลมาว่าง่ายๆแหละครับมีทั้งหมดนะครับสี่สิบแปดรายการในนั้นนะครับแต่ตอนที่เราได้มาเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเป็นเหรียญอะไรรวมถึงผมด้วยนะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญอะไรผมก็หยิบใส่กล่องนะครับแล้วก็ให้ทีมงานจัดส่งเลยเหมือนกันเพราะเราแกะดูไม่ได้ครับไม่งั้นไม่เรียกว่ารุ่นเนื้อนะครับเราได้เหรียญรุ่นเนื้อมานะครับตอนแรกสองร้อยเหรียญนะครับหรือสองลังครับเพียงแต่ผู้ที่ได้รับยอดนะครับของเราเนี่ยขอคืนไปครับแต่ตอนนี้ผมให้คืนไปแค่ลังเดียวเพราะว่าอีกหนึ่งลังเนี่ยเราลงในเว็บไซต์ไปแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับดังนั้นผมจึงขอไว้เพราะว่า เขาสามารถที่จะไปเปิดราคาบวกต่อได้ครับแล้วก็เหรียญรุ่นนี้ปัจจุบันนะครับเปิดบวกอยู่ที่ประมาณสามร้อยนะครับถึงสามร้อยห้าสิบแล้วแต่ที่นะครับรวมส่งไม่รวมส่งแล้วแต่ที่เขานะครับแต่ในส่วนของ ดับเบิลยู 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 จองพระ ดอทคอม ครับเราการันตีราคาจองนะครับร้อยองค์ที่เราลงเนี่ยนะครับไม่มีบวกราคาสองร้อยห้าสิบแต่เราจำกัดไว้ว่าหนึ่ง user นะครับหรือหนึ่งคนเนี่ยจองได้แค่ห้าองค์นะครับแล้วก็มีค่าบริการจองและจัดส่งของเว็บไซต์เนี่ยนะครับรวมไปถึงการจัดส่งเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งบิลครับหนึ่งคนจองได้ห้าองค์มีทั้งหมดนะครับรุ่นเนื้อสี่สิบสองรายการครับรุ่นละสองร้อยห้าสิบบาท ในรายการเนี่ยนะครับก็จะมีการันตีว่าจะมีเนื้อเงินนะครับเนื้อนวะสององค์นะครับต่อหนึ่งลังนะครับก็คือของเราเนี่ยมีร้อยองค์ก็จะต้องมีใครได้เนื้อเงินสององค์หรือนวะสององค์ทั้งนี้ทั้งนั้นครับยังมีลุ้นเนื้อนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำอีกนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าจะอยู่ในลังไหนครับ สำหรับท่านที่สนใจครับสามารถที่จะเข้าไปจองผ่านระบบอัตโนมัติที่ ดับเบิลยู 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 จองพระ ดอทคอม เว็บไซต์ซึ่งการันตีราคาจองนะครับเว็บไซต์นี้ไม่มีบวกครับหมดแล้วหมดเลยนะครับขอบพระคุณมากครับที่ติดตามเว็บไซต์เราอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปให้เราหาพระพระเกจิพระพุทธรูปต่างๆที่เปิดจองในราคาจองต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ